ครับสวัสดีครับผมฟันธงคอนเฟิร์มภาษาไทยนะครับตอนนี้ผมกำลังมาเดินเล่น เดินเล่นอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่า โลกออนไลน์นะครับตอนนี้กำลังเดินตะเวนตะเวนไปเรื่อยๆนะครับก็มาสำรวจ สำรวจเหตุการณ์ภายหลังจากการที่สนชเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนก็ได้ผ่านพรบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมก็เลยมาตะเวนดู เดี๋ยวจะมีตะเวนไปแถววัดธรรมกายก่อนตอนนี้ขอตะเวนดูตาม สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กก่อนนะว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน YouTube นะครับมาอยู่ใน YouTube กำลังตะเวนตะ ลาดตะเวนดูว่ามีอะไรต่ออะไรใน YouTube มั่งนะฮะก็คืออยากจะรายงานบรรยากาศให้มันเห็นว่า ใน YouTube ตอนนี้เขามีอะไรกันนะฮะ เราเดินไปตอนนี้ไปเดินมาเจอห้อง Yummy Evolution นะนะ ว่ามาเจอลอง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 โฉบเข้าไปดูหน่อยว่ามีอะไร Yummy Evolution เออคือโฉบ เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ค่อยๆเข้ามาก็จ้องต้อง ต้องจ้องเบาเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวอ่าพวกอ่า หางแดงจะวงแตกอ่าอ่าวงแตก อ๋อตอนนี้เขากำลังคุยกันนะครับเรื่องกล้าไหมถามใจเธอดู แม่มันเหมือนเพลงเลยครับกล้าไหมถามใจเธอดูน่าจะเขียนน่าจะเขียนว่าถามใจเธอดูก่อนถามใจเธอดูก่อนก่อนที่จะมารักฉัน ลองเข้าไปดูนะฮะลองเข้าไปจ้องย่องเขานะ อย่าให้วงแตกเราต้องจ้องไปเดี๋ยวแอบไปฟังเขาทำอะไรกัน โอ้โหคนอยู่กันเยอะนะ อยู่กันหลายคนนะเนี่ย
เรามันไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
เอ้าโห
อืม
บ่นอะไรกันเนี่ยเจ๊ มีอะไรกันครับ
ใช่ไม่เคยเห็นนะเนาะ
อืม เออเขามีอะไรกันวะเขา
คือเขาจะ เอ่อก่อนที่จะฤดูฤดู
โอ้เขาบอกเขาโอ้โหนี่แบบคนมาบ่นอะไรกันเนี่ยนะครับโอ้โหบ่นกันว่าโอ้ยทำไมพรบคอมมันผ่านอย่างงู้นเราจะอยู่กันยังไงเราจะต้องอย่างนี้เราลูกหลานจะเป็นยังไงโอ้ยนี่เนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบสามคนหนึ่งเขาตะเวนมานะครับ ก่อนนั้นก็เออ เออ เดี๋ยวเราดูที่ว่าตอนนี้มีใครอยู่มั่งนะดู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 ดิว่าเขาแชทหน้าห้องกันว่าอะไรนะ โอ้ลองลองลองสุ่มสุ่มคนไทยเราต้องลุก สู้พร้อมกันถึงจะชนะโอ้ จะให้ฮาเป็นไงครับลุกขึ้นสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ เออตอนนี้ผมก็วันเป็นอะไรที่ขำนะครับตรงใส่เขาชอบฟังเพลงเจนเจนต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ อ่ะอนุมาตอนมามา อืม มีอะไรมีอะไร ว่ามีอะไรต่อ เอ่อ มีมีมีลงไปดูคนอื่นดิ ไม่รู้ทหารเกณฑ์ลูกคนจนไปทำตามคำสั่งมันทำไม อืมมันทำมัน ผมงงแต่ว่าผมพลทหารเกณฑ์ลูกทหารเรานะมันโง่ ก็ลองลองไม่ทำดิไม่ทำตามคำสั่งดิโอ้ยขังลืมโอ้ยพวกนี้ไม่เคยมีความรู้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองแอบไปฟังเลย
ฝนจะมาเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาทำสะอาด นะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่
โอ้ยไม่อยากฟังพวกต่างประเทศโม้นะคือโม้อยู่ต่างประเทศกับเอ่อกับโม้หลังไมค์นะเวลาว่าโฟนอินก็ไปเลยโอ้ยโม้กันหูดับตำไหมเนี่ย โม้กันเก่งจริงๆเลยเนี่ยพวกเนี้ย
คนในคุกมาทำนะ
อืมประเทศไทยเอาคนในเรือนจำมาทำ
ครับผม
เอาก็ขอให้คนในเรือนจำทำสิคนในเรือนจำทำก็จะได้แบบเออใช้ ใช้คนพวกนี้ให้เป็นประโยชน์นะกินข้าวแดงแกงร้อนไปจะไปกินเอ่อบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวมันต้องซื้อได้ไงเอ้ย นี่ได้อะไรเนี่ยยายน้องแยมนี่ก็
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของอ่าที่ดูแลในหมู่บ้านในเรื่องเรื่องอ่าอุปอ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอุปโภคบริโภค
โอ้ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเวลาอยู่ในหมู่บ้านเขามีคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านนะเขาต้องจ่ายค่าส่วนกลางนะเป๊บเจ๊เจ๊ <laughs> เอาไปดีกว่าเดี๋ยวเราอยู่แล้วมีเรื่องเดี๋ยวลองลองดูดูข้อมานะนะอันนี้อะไรนะ ผมผู้หญิงสู้กับทหารโอ้ยโมโมโมไปดีกว่าทนไม่ไหวไปตะเวนห้องอื่นต่อ ไปลองไปดูห้องของหวานใจสุดที่รักหน่อยสิ เป็นไงบ้าง หวานใจสุดที่รักเนี่ยเขาจะมีทั้ง Bamboo Network มีทั้ง Republic โอ้มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะเออมานี่หวานใจสุดที่รักไปดู Bamboo Network ไปดูสิ อืม คือเหตุการณ์หลังสิบหกเนี่ยมันก็มีอะไรแบบตลกตลกมุกวันนี้หวานก็ออกมาเต็มๆเลยนะ เออหวานก็ออกมาเต็มๆเราเราค่อยๆย่องมา เดี๋ยวเออเขามีอะไรนะ แอล เอ เอ่อ Reef แอล เอ Meeting เอ่อผู้รักประชาธิปไตยมีคุยกับผู้รักประชาธิปไตยสุดาอาจารย์หวานตกลงเอายังไงนี่เวลาเขาใช้ชื่อเล่นนี่เขาต้องว่าอาจารย์หวานสุดาค่ะไม่ใช่หวานสุดาหวานอาจารย์หวานไม่ใช่มัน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 ต้องแบบสลับรางมันถูกหน่อยสิเออสลับรางมันถูกหน่อยแหมหวานสุดที่รักของผมนี่เป็นถึง อาจารย์สอนภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ยอืมเดี๋ยวลองเข้าไปฟังหน่อยว่าเขามีคุยอะไรมิตติ้ง meeting เลยนะลอง มีคนมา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 เขาเรียกว่า รีเอ่อ run in ดูนะ ว่าย้อนดูก็มี สองพัน กว่าคนนะก็ สองพัน กว่าคนกับอีกอันหนึ่งเขาคือเขาไม่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องขึ้นคลิปสองอันซ้ำกันนะไม่เข้าใจนะก็อีกอันนึงก็สี่ร้อยสิบห้ากลัวกลัวจะโดนไล่ลบมั้งนะก็เป็นเทคนิคของเขานะ คือเขาเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเขาอันเดียวแล้วมันโดนลบไง <laughs> นี่ก็เลยทำบางทีบางทีบางทีสี่ห้าคลิปเลยนะแต่คลิปเดียวกันนะนะเออ เออแล้วลองเข้าไปดูหน่อยที่ลองเข้าไปดูไปดูอันน้อยๆดีกว่า มาแล้วครับกำลังย่องมา เอ่อเขียนว่าอะไรนะผู้รักประชาธิปไตยรายการ เอ Meeting สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าห้าเก้า Not my king เอ่อโอ้โหไม่เอาพระเจ้าแผ่นดินเอาฝันไปเถอะ คน โอ้โห มีตบมือตบมือด้วยนะ โอ้ รายการโบราณมากเพลงอ่ะเพลงไตเติ้ลนะโบราณ โบราณโคตรโอ้ยเหมือนเพลงสวดมนต์เลยอ่ะ เอ้ยเหมือนเพลงสวดมนต์เอามึง เล่นมากไปหน่อย ไปเลย เออเอาใหม่ใหม่เริ่มมาเนี่ยลองเข้าไปดูใหม่เข้าไปดูใหม่ สาวว่าเว้ยของเขาแรงเว้ย ของก็แรงนะของก็แรงนะเออเราเข้าไปดูเลย ของก็แรงนะเออเอาของแรง เออ เออตกลงจะได้ฟังไหมเนี่ย เอาเอาเอาตบมือแล้วตบมือแหละ
ท้าดังภูผาฟ้าดิน
โอ้ยเสียงไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่โปรโมทเพลงไม่โปรโมทเพลงเออเราวันเรา ต้องเสียงฟองเฟิร์มร้องถึงจะเพาะ ร้องเองจบเอง ร้องเองจบตัวเองเออเออเออ เออตกลงนี้จะได้ฟัง เออคือวันนี้จะซีเรียสนะครับผมผมพามาเดินเล่นนะ เออเปลี่ยนบรรยากาศนะคือตอนนี้ประเทศไทยมันอากาศเย็นไงเราก็ต้องใจเย็นๆนะ เออเป็นอะไรที่แบบเข้ามาแล้วก็ใช้ฟังยากเหมือนกันนะก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำทำไม ทำไมมันเลยรายการมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เดินอ๋ออ๋อคลิปนี้มันไม่สมบูรณ์ มันแค่สิบเจ็ดนาทีอ๋อแสดงว่าเขาต้องไปอีกคลิปหนึ่งนะไปดูอีกคลิปหนึ่งไปดูอีกคลิปไอ้คลิปอีกอันหนึ่งมันชั่วโมงฝ่าอ๋อเข้าใจละเข้าใจละเขาสองคลิปเพราะเขา มีหลายหลายนาทีอ่าทีนี้เรามาคลิปอันหนึ่งดีกว่าไปคลิปอีกอันหนึ่งไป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  อ่าตอนนี้มามาอีกอันแล้วนะมาอีกอันแล้วมาอีกอัน เอ๊ะไม่ไปไม่พ้นเว้ยเอ๊ะทำไมมันทำไมมันไม่ไปอ่าไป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  นี่อย่าอู้อย่าอู้ เออ
เนี่ย
เห็นไหมได้ยินเสียงแล้วนะตอนนี้เขาเริ่มออกแล้วนะคือตอนนี้เริ่มเอ่อ หวานเริ่มออกสื่อแล้วนะ
พวกท่านเท่านั้นเองครับที่จะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยน
ก็เริ่มออกสื่อนะครับเริ่มวันนี้ก็ออกกับตายุทธนะ
ได้แล้วนะ
ตาผู้รักประชาธิปไตยนะเออ
แล้วท่าน จะคัดค้านยังไง
คงจะกลับมาอาอาจจะมีปัญหาทางเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะก็เลย
จ่ายค่าเน็ตแล้วยังล่ะไอ้ตายุทธจ่ายค่าเน็ตแล้วยังใช้เน็ตจ่ายค่าเน็ตแล้วยังอืมจ่ายค่าเน็ตสิโอ
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวคุยกันกับพี่ผู้รักประชาธิปไตยกันไปสองคนแล้วกันนะคะถ้าเอ่อ้ทางพี่ยุทธ แก้ไขทางนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะเข้ามาแจมเรานะคะในภายหลังนะคะพี่น้องคะ
โหไปเรียกพี่ยุทธ โอ้แก่งักเลย แก่งักเลยตายุทธแก่งักเลยเว้ย
ค่ะตอนนี้ก็อยู่กับพี่ผู้รักประชาธิปไตยแล้วนะพี่ผู้รักประชาธิปไตยคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยไปเรียกพี่โอ้โห
สวัสดีครับอาจารย์ครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็
โอ้หวานสุดที่รักน่ารักอยู่คนเดียวเนอะ
วันนี้เราจะมาคุยกัน
เออ เออแก่งักเลย <laughs> แต่ยุทธแก่งัก
ว่า
จัดรายการคนแก่ไม่ดีนะหวานสุดที่รักไม่ไหวไม่ work อืม
ท่านที่นักต่อสู้
ไอ้นี่เอาเอามาแล้วตายุทธมาแล้ว
หรืออยู่ร่วมขบวนการ
โอ้ ฟังตายุทธไม่ไหวอ่ะไปฟังเสียง
อาณาจักรของมหิดล
โอ้โห
ขึ้น
โอ้โห มาถึงก็สวดสวดสวดเป็นเหมือนเจ้าเข้าเลย เออขำเลย
ประชดประชัน จริงหรือไม่จริงครับ
ไอ้ ตาประชาธิปไตยก็ขี้โม้เดี๋ยวพูดพูดไปบอกเดี๋ยวผมต้องไปทำงานแหละ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวกัน
ภารกิจที่จะต้องทำ
เออขำอะ
มีเวลามี รวบรวมกำลังเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะก็เหมือนที่เขาปล่อยนักโทษการเมืองเนี่ย นะคะแล้วก็เขาไม่กีดกันมาตราหนึ่งหนึ่งสองออกไปก็
โอ้หวานหวานเจี๊ยบนี่เขาเป็นนักฆ่านักฆ่านักฆ่าเนี่ยเนี่ยมันทงหลงตรงนี้แหละหลงตรงนักฆ่านี่แหละ เอออยากให้มาฟันธงครับฟันธงขาอะไรเงี้ย <laughs> ไปดีกว่าเฮ้ยเราไปห้องอื่นต่อเดี๋ยวคุณอยู่นี่มีมีปัญหาแน่เราไปไปตะเวนห้องอื่นต่อไปดูไอ้ไอ้ตาด็อกเป็นดินตาด็อกเป็นดิน <laughs> ตาด็อกเพียงดินเออมาตาด็อกเพียงดินดิ ไอ้ตาด็อกเพียงดินนี่ก็ชอบอยู่เออก็ก็ชอบเพิ่มพัมอะไรของมันเนี่ยเออด็อกเพียงดินอะไรเนี่ยไปเอา จุ่มจุ่มอะไรเนี่ยแต่ด็อกเพียงดินจิ้มจุ่มอะไรเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวลองลองไปดู เข้าไปดูตาด็อกเพียงดินด็อกเพียงดิน เออ ก็ ขำจริงตาด็อกเพียงดิน เขาจะต้องแพ้ไปตึ้ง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 จ่ายค่าลิขสิทธิ์เขามั่งนะเอาเพลงเขามาใช้แม่ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ด็อกเพลงดินเนี่ยไม่ไหวเอาเพลงก็ไม่เคยใช้จ่ายลิขสิทธิ์ เอาไป อ่ะมามามาดูมาดูมีอะไรบ้าง อ่ะโอ้โหขึ้นรูปอะไรเต็มไปหมดเลย เออถ้าจะไม่ work นะตาด็อกเพลงดินนี่ถ้าจะไม่ work เออตอนเจ้าทั่วโลกวันนี้หดเหลือกี่ราชวงศ์โอ้ไม่ไหว เฮ้ย ด็อกพิงดินเอ้ยไปอยู่ถึงอเมริกาไม่มีมุมมองนำเสนออะไรใหม่ๆที่มันก้าวทันโลกเขามั่งเลยนะ เออเป็นถึงด็อกนะเป็นถึงด็อกนะนะไม่ไหวไม่ work เออแล้วก็ทำไมมันมันมันรายการมันอืดเป็นพิเศษ ก็สรุปแล้วก็วันนี้ก็เดินพามาเดินเล่นพามาเดินเล่น อืมพามาเดินเล่นก็ เฮ้ยก็มีรายการของตะโดกนี่หว่าตะโดกชีพจะจร โอ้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 โห รายการของ <laughs> ตาดอก
นะครับเราถ้ามีคำถามหรือว่าจะแสดงความเห็นอะไรเนี่ยผมจะได้ ลองอ่านนะครับในส่วนของข่าวคราวเรื่องวัดธรรมกาย
โอ้ ตาดอกตาดอกเอ้ยตกลงแกนับถือศาสนาอะไรวะ เมื่อวานแกก็บอกเป็นคริสต์ <laughs> วันนี้แกมาเป็นพุทธอีกแล้วแกจะมาปกป้องเอ่อธรรมกายอีกแล้วโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปนี่ดีกว่า ไป ไปนปชสวีเดน <laughs> ไปเย็บตะดงเลยไปดูตะดงเลยไปดูตะดงก็สเวนสก้าแล้วมิไนสัน <laughs> เออ นปชสวีเดน เออวันนี้คือเออเราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่ามันอากาศมันเอ่อ อากาศมันเย็นนะนะก็เลยอยากจะมาหาอะไรเปลี่ยนเป็นบรรยากาศหน่อย เขามาต้นฉบับแท้ <laughs> ต้นฉบับแท้ เออผมนึกถึงอะไรนึกถึงอะไรนะแม่ไม้เพลงไทยอ่ะ <laughs> ต้นฉบับแท้ดั้งเดิมก็นานแท้แล้วดั้งเดิมต้นฉบับแท้แม่ไม้เพลงไทยแสดงว่าคงเป็นแฟนแฟนเพลงมิตรแม่ไม้เพลงไทยนะเออ เออ เนี่ยมามาดูสิมาดูสิ เออเขาชื่ออะไรกันวันอาทิตย์เออเออดูที่กำลังเสนอหัวข้ออะไรลองเข้ามาดู เออตอนนี้เน็ตอืดนะครับเน็ตอืดเน็ตกำลังอืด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 ครับ เออตอนเดิมตอนนี้หัวเถิก <laughs> เห็นรูปตอนหัวเถิก <laughs> เออ เออคือมันคลายเครียดได้เหมือนกันนะเนี่ย การมาเดินเล่นน่ะเดินเล่นแบบนี้ใครก็คลายเครียดได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอะไรที่ฮาฮาฮาได้เหมือนกันนะ อืม อ้าวแล้วรายการมีไหมเนี่ยสรุปแล้ว <laughs> เออนอสวีเดนเราเข้าไปดู ไอ้ช่องที่ก็บอกว่าสดสดไม่สดนะตอนนี้ไม่สด ก็เลยต้องต้องเปลี่ยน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 ใหม่เปลี่ยนลายกัน เออตอนนี้อะไรอ่านี่ดีกว่า มาฟังตะโดงนิดนึง จิบจรการเมืองนะครับตาโด่งตาไทยตานำเอกดารา โอ้โหเฮ้ยมันก๊อปปี้นั่นมาเลยนะวายของเทิดศักดิ์เนี่ยมันก๊อปปี้กันมาเลยเนี่ย โอ้ ไตเติ้ลสไตล์เทิดศักดิ์เลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเทิดศักดิ์มึงเรียกเรียกกันนั่นเลยนะเรียกค่าลิขสิทธิ์เลยนะ โอ้โหเหมือนกันเลย โอ้เพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ทำความดีเพื่อคนดีซึ่งได้มาเพื่อเสรีภาพนปชสวีเดนโอ้โห อี ยู โอ้โหนำเสนอภูมิใจเสนอ อ่าผมตะโด่งครับผมขอไอสบู่ก่อนครับก่อนอื่นก่อนจะฟังผมครับ
ดีๆเนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยครับ
<laughs>
ตอนที่มีการรัฐประหารได้ยังไม่ถึงปีนะครับพฤศจิกาเนี่ยรัฐประหารพฤษภาใช่ไหมฮะพอพฤศจิพอพฤศจิกาปีห้าเจ็ด นะก็ มีการแต่งตั้งกรรม
โอ้ตอนนี้ตาโด่งก็เป็นนักวิชาการนะผมคือผมสวัสดีครับผมผมโด่งอัจฉริยะอนันตเมฆครับเป็นนักวิชาการฝ่ายการเมืองครับ เอ่อผมคิดว่าประเทศไทยตัวนี้นะครับการตั้งองคมนตรีหรือว่าการอะไรนี้ก็เป็นเอ่อเป็นการสมควรแล้วครับก็เป็นการถูกต้องวางตำแหน่งที่เหมาะสมเหมาะเองนะครับแต่ก่อนอื่นที่ผมพูดมากไปฝันนี้ผมขอขายสบู่แล้วขอขายยาสีฟันยาสระผมแม้แต่ผมใช้เองยังหัวเถิก โอ้ยไปไปดีกว่าเดี๋ยวตะโดงอ่ะต่อไปฟังลองฟังหน่อยลองฟังหน่อยลองฟังหน่อยมีอะไรบ้างลองฟังต่อไป
ความมั่นคงทั้งหมดเพื่อความมั่นคงจริง
เอาเพื่อความมั่นคงครับเพื่อความมั่นคง
แต่ไม่ใช่ความมั่นคง
เพื่อความมั่นคงของเอ่อชีวิตของผมนะคุณช่วยซื้อสบู่หน่อยนะแหมผมคุณฟังแล้วคุณไปซื้อสบู่กันเลยนี่ไม่รักกันจริงนะพวกเสื้อแดง ซื้อสบู่หน่อยแค่สามก้อนห้าร้อย
ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงลดราคานะครับของขวัญปีใหม่นะฮะ
อะไรๆลดราคาของขวัญปีใหม่นะช่วยกันอุดหนุนหน่อยจะได้ทำตัวเป็นซันตาคลอสหน่อย เออ ก็เอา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 หอมปากหอมคอนะครับตอนนี้นึกไม่ออกจะไปไหนดีเอ๊ะจะไปไหน โอ้โอมจะไปไหนดีวะเอ๊ะจะไปไหนดีวะ เออจะไปไหนดีโอ้นี่มาสู่ในไอมาสุกิจทรัพย์อเนกด้วย เออเครือข่ายเดียวกับเอ่อในสังกัดสุกิจทรัพย์อเนกนี่เขาอยู่ในสังกัดของหวานสิทธิรักษ์นะเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นถ้าแบบเป็นเปรียบเป็นบริษัทนี่เขาเรียกว่า หวานนี่ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น ซี อี โอ สุกิจทรัพย์อเนกนี่ก็เป็นผู้จัดการนะผู้จัดการเป็นประพันธ์ลงนะตอนนี้ผมก็มาฟังอ่ะ มาฟังอันนี้หน่อย อ่าสุนัยจุลพงศ์ธรนะอ่านี่ก็เมื่อก่อนนี่ก็อยู่กับเลเวสก้านะแล้วตอนหลังนี่เวเลเวสก้าก็มีปัญหากับเอ่อหวานสุทธิรักษ์ใช่ไหม เขาทะเลาะกัน เรื่องการดูดคลิปเสร็จแล้วก็เอ่อสเวนสก้าก็ทำการเรียกว่าสไตร์สไตร์นะ สุนัยจุลพงศ์ทองก็เลยย้ายค่ายมาอยู่กับหวานสุทธิรักษ์เพราะว่ามัน หวานสุทธิรักษ์เนี่ยมันแบบยัง ยังปิ๊งปิ๊งน่ารักกว่ายังเสียงออดอ้อนหวานส่วนเวเวสก้านี่แบบไม่ปิ๊งไม่น่ารักแล้วไม่ไหวแล้วสู้หวานสุทธิรักษ์ไม่ได้ก็เลยย้ายค่ายมา ค่ายนี้ครับเลยย้ายมาอยู่ปัจจุบันก็ย้ายมาอยู่ค่าย วี โอ ที นะ เรียนแบบเอ่อ เรียนแบบเอ่อรายการของ วี เอ อะไรนะเอ่อ สถานีวิทยุกระจายเสียงอเมริกา วี โอ เอ วี โอ เอ เออนะก็เป็น วี โอ ที เว้ย อ่ะอ่ะอ่ะลองลองฟังก็หน่อยนะลองลองฟังอ่า อ่าสุรนัยจุลพงศ์ธรนะสสเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ
วันนี้มันมาจากทุนนิยมขุนนางพวกนี้แหละครับ
ก็คำว่ามันมาจากคุณนิยมคุณนางพวกนี้ก็คุณนั่นแหละก็เป็นคุณนิยมนะสุรนัยก็เป็นเจ้าของกิจการอะไรตั้งเยอะแยะนะแล้วก็เป็นขุนนางการที่เข้าไปเป็นเสนาบดีเป็นไปเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นขุนนางเสนาบดีฝ่ายขุนนางอ่ะฟังต่อฟังต่อ
แล้ววันนี้ทุนนิยมขุนนางพวกนี้ ทำให้เราเห็นสอง
วันนี้คุณนิยมพวกนี้ทำให้เราเห็นอะไรสองอะไรนะฟังกันต่อนะ
มาตรฐานทางกฎหมาย
เอาโห สองมาตรฐานทางกฎหมายโอ้โห ผมเข้าใจคุณแล้วทำไมวันนั้นคุณถึงใส่เสื้อเรารักพระบรมผมเข้าใจคุณแล้ว ตลกตะแลงตะแหล ไปดีวะ เออก็เออพอเปล่าผมคอนะครับก็เออก็ตะเวนมาโอ้โหนี่เผลอแป๊บเดียวตะเวนมายี่สิบนาทีนะเดี๋ยวฟันธงคอนเฟิร์มขอไป จิบน้ำจิบท่านะเดี๋ยวว่าเขามีนัดหมายว่าจะไปต้องไปร้องเพลงเลยนะร้องเพลง เอ่อโชว์ตัวนะพอขึ้นเวทีนะ วันนี้วันเสาร์ต้องตะเวนไปร้องเพลง เอ่อให้สาวๆกรี๊ดตามแคมฟ็อกนะไปก่อนดีกว่า <laughs> เออสวัสดีครับผมฟันธงคอนเฟิร์มนะใครอยากฟังก็มาตามแคมฟ็อกนะฟังเสียง